นะ ไม่ให้อยู่แต่ส่วนไม่อย่าไปห่วมซุ้มหินมันสิขึ้นคือดินกันนางกันกับถึงฟ้า แขนขามีให้สูหูมีฟังตามีเบิ่งเห็นเปิ้นซึ่งอย่าอยากเสื่องเดียวสิย้อนบ่ถือกอง ลูกก็บ่คืนกันของเพิ่งพ่อแม่ทั้งสองผู้เคยเลี้ยงเพียนพำต่อละมาทารกรรมเพิ่นว่าเป็นลูกจ้างละพ่อปันสร้างดอกลากคนนะ ชีวิตจนแสนจนทุกบ่มีเสื้อผ้าฟางเงินดีพอดีอยู่ผากีตูพนกอกเหียเจ็บใส่แกงอ้อมน้อไม่สิไก่บางกว่าบ่เลย ลูกบ่เคยไก่ข้างสองพระพรหมถนอมเลี้ยงนอกพ่อเตือขอกินพริกกินเกลืออยู่กับพ่อแม่เท่าอย่าหาเว้าไว้ไป ลูกเป็นเสื้อสาดให้บ่ยอมไปเป็นเผาขอนอนหนาวไปตามวางนะเมื่อชีวิตอับปางขั้นขาดพ่อแม่ตนแม่นทุนได้กะบ่ดี นะคนในเมืองสาวัตถีนี้พวกเขามีเงินล้านดูถูกเขาซุ่มจันทานกายหน้าบ้านเพิ่นกะดา ขอพระคุณพ่อบิดาที่หวังดีต่อลูกครั้งนี้เลวตาไปบ่ได้มันนานลาน อัง มัน อังมนุ อังมนุ
บัดแนว พันธุมะเท่าจาตอเลวัตตาทำใจผู้ใจพาต่อลูกสายขยายลอง ว่าเลวัตตาเอ้ยทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเงินนี้พอได้อยู่ก็จริงแล้วทุกบ่มีเขาอยู่ท้องมันนอนลีอยู่บ่เปลี่ยน
ไปซอกลั่วซอกฟืนอยู่ป่า เพราะว่าเอาไว้นึ่งข้าวกิน
กะเล่นเตียนละไตไม่กะหอกไตละน้ำกลมันกะเป็นคือคนเที่ยวแสวงหากินละใส่พุงนอเต็มท้อง กะดำตกในห้องในเมืองหงเพชรบ่องบ่ฝักไปอยากเป็นหงหงกะคงสิบ่เยยอีดูนาละเบิ่งกา
ซอกฟืน ไว้นึ่งข้าวกิน
สิ้นชะตาพาคนการบ่เอาการเอางาน ข้าแต่เว้าว่าสิ้นนอ คอยตากินน้องสร้าง เขาปาดนางละแย่งหนี เพิ่นว่าชีวิตนี้มีลมอยู่หันใจ อีกสักวันคงมีหวัง คันบ่ตายไว้สิ้นนะ ถ้าหากบ่มีดินจ้างกะบ่มีฟ้า บ่มีสุมพอนาในสิได้ยังยอ ข้าลมปากที่สอบพ่อแม่นสิคุยอยู่ยังมือ บ่คือเว้าว่าซื่อตรง คันมีดงต้องมีไม้ มีคันไถต้องมีขาด มีนักปราชญ์ท่านผู้ฮู้ละคน